สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนพงษ์แก้วฝ่าย ชื่อเล่นชื่อโกเบครับ ผมเป็นผู้สมัครประธานนักเรียนเบอร์หนึ่ง ถ้าผมได้เป็นประธานนักเรียน ผมจะแจกขนมให้ทุกคนครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพิรวัฒน์อุระผมเป็นผู้สมัครเลือกตั้งประธานนักเรียนเบอร์สอง ถ้าผมได้เป็นประธานนักเรียน ผมจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อครับ
หยุด อย่าร้อง
เป็นไรไหมมีอะไรช่วยหรือเปล่า
พรุ่งนี้ฉันจะทำยังไงดี ถึงจะชนะไอ้สิงโต
เราฆ่ามันดีไหมครับลูกพี่ มันจะได้เหลือเพียงแค่ลูกพี่คนเดียว
มันทำได้ซะที่ไหนกันล่ะ ถ้ามันตายเราก็ติดคุกสิ
ก็เอาขนมไปแจกทุกคนเลยค่ะสิคะลูกพี่ เพื่อเพื่อแลกกับคะแนน
ถ้าฉันได้เป็นประธานนักเรียน ฉันจะให้ไอ้สิงโตไปล้างส้วมทั้งเทอมเลย และหลังจากนั้นฉันจะไถ่เงินทุกคนที่อยู่ในโรงเรียนแล้วมาซื้อขนมให้พวกแกกิน ทำไมยังไม่มีใครมาเลยเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น
ลูกพี่ลูกพี่ดูอะไรนี่สิ
อะไร ถ้าฉันได้เป็นประธานนักเรียน ฉันจะให้ไอ้สิงโตไปล้างส้วมทั้งเทอมเลย หลังจากนั้นฉันจะไถ่เงินทุกคนที่อยู่ในโรงเรียนแล้วมาซื้อขนมให้พวกแกกิน
วันนี้ครูจะมาประกาศผลการเลือกตั้ง ประธานนักเรียนหรือประธานสภานักเรียนนะครับ เชิญผู้สมัครนะครับมีสองท่าน มามาเดี๋ยวจะประกาศผลแล้วคะแนนอยู่ในใจครูเรียบร้อย ขึ้นมานะครับเบอร์หนึ่ง อัตพงษ์แก้วฝ่าย เบอร์สอง ธีรวัฒน์อุระ ซึ่งคะแนนผลการเลือกตั้งคณะกรรมการนับเรียบร้อยแล้วนะครับ ผู้ที่ได้เป็นประธานนักเรียน ได้แก่ เด็กชายพีรวัฒน์อุระเบอร์สองเอาปรบมือนะครับ ซึ่ง ก็ฝากพวกเรานะครับ คนที่สามารถซื่อตรงไม่โกหกนะเป็นคนดีที่จริงก็เป็นคนดีทั้งสองท่านเป็นคนที่มีคุณธรรม มากในโรงเรียนของเราแต่ต้องมีคนหนึ่งเป็นประธานวันนี้ก็ได้ท่าน เบอร์สองนะครับ ก็ฝากคุณธรรมสำหรับผู้บริหาร ผู้นำนักเรียนทุกคนนำไปฝึกไปปฏิบัตินั่นก็คือเรื่องความซื่อสัตย์ เสียสละอดทนมีวินัย ปฏิบัติตามระเบียบก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ปรบมือให้กับประธานนักเรียนคนใหม่ของเรานะครับ ครับขอบคุณครับ